คนที่รู้จักใช้คนเก่งนะคะ ก็คือคนเก่งยิ่งกว่านะคะ ผมชอบคนเก่งและอดที่จะเคารพนับถือคนเก่งไม่ได้ ถ้าตัวคุณสามารถสร้างคนเก่งได้ คุณก็คือคนเก่งที่สุดค่ะ อันนี้คือคำกล่าวของของคุณธนินท์เจียรเจียรวนนท์นะคะ ก็หลายๆคนก็รู้แล้วว่าคือใครนะคะจาก ซี พี นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฟอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟริงฟิง วันนี้นะคะกล่าวมาแล้วเป็นเรื่องของคน คนเก่ง คนเก่ง คนไม่เก่ง คนบริหาร คนต่างๆ นานานะคะ เพื่อนๆก็คงจะเดาออกว่าตอนนี้คือตอนที่พูดในเรื่องของการบริหาร M นั่นเองนะคะ แต่ M ที่เป็นเรียกว่าแม่บทชูโรงในเรื่องของการบริหาร แล้วก็ถ้า M ตัวนี้เราเข้มแข็งหรือว่าเก่งจริงๆนะคะ เราก็จะทำให้ M ตัวอื่นง่ายไปด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นตอน เจ็ด เอ็ม ค่ะ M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  นะคะ เจ็ด เอ็ม มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เป็นเคล็ดลับที่เราจะต้องใช้ในการบริหารงานในส่วนของธุรกิจหรือว่าองค์กรของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เวลาทำงานนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ยินว่า เฮ้ย เวลาเราวิเคราะห์ปัญหาหรือเราทำผังก้างปลาหรือเรารวบรวมปัญหาต่างๆนะนะ นานาให้วิเคราะห์ตามหลัก ห้า เอ็ม นะคะ Man Machine Material Method นะคะ แล้วก็เป็น Money นะคะก็ได้นะคะ ก็มีหลายๆทฤษฎีนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยดิฟก็จะมาคุยถึง เจ็ด เอ็ม เลย เพิ่มมาอีก สอง เอ็ม ว่าคืออะไรนะคะ แล้วก็เราเนี่ยเอาไปใช้ประยุกต์ใช้ยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราถาม ถ้าดิฟถามเพื่อนๆไปว่าธุรกิจของเพื่อนๆเนี่ยคิดว่า M ตัวไหนนะคะ ใน ห้า เอ็ม ก่อนเนอะ อะไรที่มีความสำคัญมากที่สุดนะคะ อะไรที่บริหารยากที่สุด และตัวบริหารยากที่สุดเนี่ยด้านเป็นตัวที่ขับเคลื่อนองค์กรนะคะ นั่นก็คือ man ค่ะ คือปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าบริษัทของเรานะคะ สิ่งที่มันขับเคลื่อนหรือทำให้องค์กรเนี่ยดำเนินการต่อไปได้นั่นก็คือคนค่ะ การบริหารคนการบริหารคนนะคะ ถ้าองค์กรของเราเนี่ยมีการบริหารคนที่ดีอ่ะมันก็จะช่วยส่งผลกระทบต่อ M อื่นๆด้วย ลองคิดดูนะ ถ้า man ดีนะคะ ถ้าทรัพยากรบุคคลดีนะคะ มันก็จะส่งผลในเรื่องของ machine เออก็จะต้องมีการดูแลการจัดการในส่วนของ machine เนอะ แล้วก็จะส่งผลไปในเรื่องของ material อ่ะ การดูการตรวจสอบการสั่งซื้อ material ต่างๆนะคะ พูดไปถึงเรื่องของการกำหนดรูปแบบ method นะคะ คนก็เป็นส่วนในการกำหนดรูปแบบ method และเป็นคนที่ดำเนินการตาม method ตัวนั้นด้วยนะคะ รวมไปถึงของ measurement นะคะ หรือว่าวิธีการวัดต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะบางที่ก็บอก M อีกอันนึงก็คือ money นะคะ ต่างๆตัวเนี้ยก็จะส่งผล มาจาก M ที่เป็น M ของ man ทั้งนั้นนะคะ man ก็จะมีส่วนช่วยในการดำเนินการที่จะช่วยให้ทรัพยากร M อื่นๆเนี่ยมันถูกใช้ได้อย่างเกิดประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลมากที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาคุยถึงเรื่องของการวางแผนในเรื่องของอุตสาหกรรมการผลิตด้วยหลัก เจ็ด เอ็ม กันนะคะ ว่ามี M อะไรบ้างที่เราจะต้องเอามาคำนึงถึงนะคะ แล้วก็เอามาวิเคราะห์นะคะ เจ็ด เอ็ม ได้แก่ ห้า เอ็ม เดิมค่ะ man บุคลากรเป็นอย่างไรนะคะ มีจุดแข็งจุดอ่อน จุดด้อยอย่างไรนะคะ พัฒนาไปทิศทางไหนนะคะ ต้องดูแลอะไรบ้างนะคะ material ค่ะ วัตถุดิบที่เราได้มาจากซัพพลายเออร์นะคะ มีคุณภาพมากน้อยขนาดไหนนะคะ ต้นทุนราคานะคะ หรือรูปแบบการจัดเก็บการ ส่งผลต่อคุณภาพของของ material ของเราเนี่ยมันดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ต่อมาค่ะ machine ค่ะ เครื่องจักรที่เราใช้ในกระบวนการการผลิตของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ มีติดขัดมีปัญหาอะไรไหมนะคะ แล้วมันช่วยให้การผลิตของเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีได้หรือไม่นะคะ ต่อมาค่ะ method ค่ะวิธีการนะคะที่เราจะใช้ในการผลิต วิธีการที่เราจะใช้การดำเนินงานต่างๆ ในกระบวนการต่างๆของเราเนี่ยมีการเขียนไว้อย่างชัดเจนไหมนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดครบถ้วนไหมได้มีการอัปเดตตามหน้างานจริงไหมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ measurement วิธีการวัดผล วิธีการประเมินผลนะคะ แต่ละขั้นตอนหรือแต่ละ step นะคะ เรามีวิธีการวัดผล มีเป้าหมาย มีทิศทางในแต่ละกระบวนการอย่างไรบ้างนะคะ และเพิ่มอีก สอง เอ็ม นะคะ เป็น เจ็ด เอ็ม ค่ะ M ต่อมาคือ marketing ค่ะ Marketing หรือว่าทิศทางของตลาดของเราเนี่ยเป็นยังไง เราต้องศึกษาและเราก็ต้องค้นคว้าหาตลาดของเรานะคะ ว่าตลาดของเราเนี่ยมีลักษณะอยู่ในขาไหนขาขึ้นขาลงนะคะ มีไซส์ขนาดไหนกว้างใหญ่มากน้อยเอ่อผู้ครองตลาดเป็นใครนะคะ แล้วก็เทรนด์ของตลาดเป็นยังไงบ้าง ต่อมานะคะก็คือ money หนีไม่พ้นดำเนินการตามธุรกิจก็จะต้องมีการแบบหาเงินมานะคะ เงินเพียงพอไม่เพียงพออย่างไรนะคะ แล้วก็ถ้าเงินไม่เพียงพอเราจะไปหาจากที่ไหนได้นะคะ มีแหล่งหยิบยืมเข้าถึงเงินทุนจากตรงไหนได้ ระดมทุนได้อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะใช้ในการขับเคลื่อนกระบวนการทางธุรกิจของเรานะคะ แต่ฝากไว้อีกนิดนึงนะคะ
นิดนึงนะคะ
มีอีกสามตัวแต่ว่าไม่ได้ขึ้นต้นด้วย M เหมือนกันนะคะ เป็นทรัพยากรในขาใหม่ ดังนั้นวันนี้ดิบคุยเรื่อง เจ็ด เอ็ม แล้วก็เพื่อนอีกสามตัวนะอ่าตัวแรกนะคะก็คือเรื่องของ connection ค่ะ ไปดูซิว่าธุรกิจหรือบริษัทของเราเนี่ยมี connection เนี่ยยังไงบ้าง ยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ยุคที่เราจะเจริญเติบโตไปคนเดียวจบนะคะ เราจะต้องมี connection ในขาต่างๆนะคะ มี connection ในส่วนของเอ่อซัพพลายเออร์เองก็เป็น connection ของเรานะคะ ลูกค้าล่ะ ในเรื่องของธุรกิจอื่นๆนะคะ ในเรื่องของเอ่อเงินทุนต่างๆนะคะ ในเรื่องของ ธุรกิจบางประเภทที่เราไม่สามารถดำเนินการได้หรือว่าอาจจะยากต่อการเข้าถึง สมมุติว่าเราเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ เราเป็นประเภทของการปั๊มทำงานเหล็ก เราอาจจะมี connection ในเรื่องของงานฉีดพลาสติกเนาะ งานโฟม งานกระดาษต่างๆ อ่ะ มี connection ไว้เยอะๆ มันจะช่วยทำให้เรามีโอกาสในธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนตัวที่สองค่ะ คือเรื่องของเวลา เวลาเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด หาทดแทนไม่ได้อีกแล้วนะคะ มีเรื่องของการจัดการเวลาจัดสรรเวลานะคะ ให้เหมาะสมด้วยนะคะ อะไรที่มันเสียเวลา เราไปให้เอาซอร์สทำดีกว่าไหม มันคุ้มค่ากว่าไหม ตรงนี้เราต้องมีการคำนึงถึงด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเนี่ยมันมันไม่สามารถงอกมาใหม่ได้นะคะ ต่อมาค่ะ อันสุดท้ายเพื่อนคนที่สามค่ะ คือ knowledge ค่ะ คือองค์ความรู้องค์กรนะคะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่ยอมให้ความรู้ของเราเนี่ยหายไปพร้อมกับพนักงานที่มีการเกษียณหรือว่าพนักงานที่เขาลาออกไปและเอาความรู้ไปด้วยนะคะ เราก็จะต้องมีรูปแบบในการเก็บองค์ความรู้องค์กรตัวนี้นะคะ ค่ะสำหรับตอนในวันนี้นะคะก็คือตอน เจ็ด เอ็ม สำหรับตอนนี้นะคะคือตอน เจ็ด เอ็ม นะคะ และผองเพื่อนอีกสามตัวนะคะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นทรัพยากรใหม่ๆที่เราจะใช้ในการวางแผนในการจัดการกระบวนการธุรกิจขององค์กรของเรานะคะ ก็ฝากไปเตรียมไปจัดสรรนะคะ ไปถามไปวิเคราะห์มาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะหากแม้ว่าคลิปของดิฟในวันนี้นะคะ มีความผิดพลาดประการใดเพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลใจนะ สามารถที่จะคอมเมนต์จุดที่ผิดพลาดไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยตอนนี้พูดแบบนี้เคลียร์กว่านะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้นะคะดิฟก็จะน้อมรับเอาไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฟตอนนี้ดิฟก็เป็นตอนที่ดิฟหาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีการเรียบเรียงนะคะคำพูดคำจาใหม่ในรูปแบบของดิฟที่พยายามใช้ข้อมูลแบบง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เอาไปใช้พัฒนาปรับปรุงองค์กรนะคะ ได้ผลอย่างไรก็แจ้งกันได้นะคะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ